ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับจะมาย้ำเตือนนะครับ แล้วก็อัปเดตกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับ วันนี้สดๆเลย แล้วก็ ตึ๊บ กิจกรรม อันนี้อันแรกนะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเปิด ยันฟรีนะครับ เปิดเล่นได้วันละสิบครั้ง นะครับ เปิดครบเจ็ดสิบใบจะการันตี เอ เอส ไอ พี หนึ่งตัวแบบแรนดอมนะ เพราะงั้นเนี่ยพยายามมาเปิดให้ครบทุกวันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดไปได้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกวันที่สิบแปดนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครที่พลาดไป ก็คิดว่าเปิดเล่นเอาตัวละครเล่นๆแล้วกันเนาะนะครับ แต่ก็พยายามเปิดให้ครบนั่นแหละนะฮะ เพราะงั้นประเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ วันแรกสิบตัว เปิดฟรีนะครับ อันนี้ไปเปิดเพื่อเอาการันตีนะ เจ็ดสิบใบ แต่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสที่จะ ออกตัวละครระหว่างที่เปิดหรือเปล่า นะครับ แต่กิจกรรมมันการันตีเจ็ดวันนี้ผมคิดว่าน่าจะมาแบบ ที่แพ็คสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบเจ็ดสิบปุ๊บได้ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น นะ เพราะว่าอยู่ๆจะมาแบบ เปิดแล้วได้ระหว่างทาง ผมว่ามัน มันเหมือนมันแจกแบบไอ้นี่เกินไปอะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมาแจกขนาดนั้นหรอกมั้ง เออ แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิด เปิดออกอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะ จะได้แบบว่า รู้เอาไว้นะครับ อันเนี้ยเหลือศูนย์ละ นะฮะ แล้วก็อีกจากอีกกิจกรรมหนึ่งที่ โอ้อันนี้ผมมียันฟรีอ่ะเปิดเล่นด้วย ตึ๊บ ไม่ใช่ว่ายันฟรีออกนะ ออกนี่ก็ฮาเลย มา แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่อยากจะมาอัปเดตนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของราวสองนะ ก็คือเป็นช่วงแจก skin อาราคาวะนะครับ skin นี้ถามว่าได้ยังไงนะ ก็ อ่าจะเป็นเรื่องของทำภารกิจตรงนี้นะครับ ภารกิจรายวันให้ครบหนึ่งร้อยแต้ม ซึ่งตอนนี้ผมมีสิบห้าใช่ไหม เดี๋ยวพาไปเช็คก่อน สิบห้าหรือเปล่า ปึ๊บ อ้าว ภารกิจ ภารกิจผม ภารกิจหาย quest อ่านี่ไง สิบห้าดูข้างล่าง ยังไม่ถึงยี่สิบ นะฮะ ก็มันก็จะไปครบตรงนั้น พอเราได้มาครบแล้วเนี่ย เราก็ น่าจะได้ อุ๊ย มี skin อูบูเมะด้วย skin อูบูเมะ อุ๊ย อันนี้เป็น challenge เหรอ ผมเพิ่งเห็นอูบูเมะนะ เออ อูบูเมะเป็น เป็น เป็นราวสามเนาะ โอเค เพราะงั้นอันนี้ยังทำได้อยู่ อันนี้ยังทำได้อยู่นะ คือทำภารกิจรายวันให้ครบ แล้วก็หรือไม่ใครรีบก็สามารถมาซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะครับ ตั๋วละหนึ่งร้อยเปิดให้ครบเก้า นะฮะ เดี๋ยวขอดูอูบูเมะนิดนึง ไหนๆก็ เห็นแบบปุ๊บปั๊บพอดีเลย อันนี้เหมือนจะให้เรา สะสมชิ้นส่วนเหรอ ใช่ไหม ฟาร์มสะสมชิ้นส่วนใช่ไหมโอเค แปลว่าให้เราเลือกโหมด ถ้าเกิดมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ขอเช็คดูนิดนึงนะฮะ อ่า skin นี้ แชร์ แชร์เหมือนจะได้ skin ด้วยมั้ง อ๋อ เหมือน เหมือนแชร์ปุ๊บเราจะได้ศูนย์ทับสามมันได้ศูนย์ทับสามชิ้น เขาบอกว่าเราสามารถฟาร์มพวกอ่าอ่ามิตามะ ด่าน อีโว นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกด่านปกติต่างๆเนาะ เพื่อฟาร์มเศษได้ แปลว่าเรา skin เนี้ย เราลงพวกมิตามะพวกอีโวพวกด่านอะไรเงี้ย ก็คือมีโอกาส drop เศษหมดเลยนะครับ เหมือนจะได้วันละสิบเศษเนาะ ก็คือฟาร์มห้าวันนะครับ ให้มันตันก็ได้แล้วนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็มากดแชร์ได้ แชร์ก็จะได้เหมือนกันเนาะ แชร์ได้วันละครั้งปะ สูงสุดสามชิ้นนะครับ ก็ประหยัดเวลาในการฟาร์มไปนิดนึงเนาะ แนะนำว่าหลักๆ ช่วงแรกให้ฟาร์มไปครบตันเลย ให้ได้สิบเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่จะถึงไหมครับ ไม่ใช่ที่จะถึงที่เพิ่งมานะ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยเดี๋ยวเสีย skin ฟรีสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทันนะครับ กลับมาเล่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย